Mhm. AirPods. Von Huawei sogar, ne?
อื
Ich hab No Name, ich bin arm.
ม
Alter, ich bin arm.
เจมมา unboxing ให้ในวันนี้ ราคาเท่าไหร่
Hm.
Kostet
ไม่รู้ครับ
หกสิบ
หกสิบของเจมเป็นสิบห้าเองครับ
<laughs>
จนครับ
น้องเจมจนเหรอ
ไม่มีตังค์ครับ ไม่มีตังค์ครับ อืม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 
อืมอืม
Mhm. So. Oh. Ah, Charging Cable.
อืม
Ist dasselbe wie Handy.
อืม
Ah, das ist für, falls die Kopfhörer zu groß sind. Das Gummi.
อืม
Ja, okay. Tudu. Oh, tada.
ดูน่ารักดีนะ
Das ist schon cool.
อืม
So. Machen wir mit deinem Handy gleich.
ไม่ต้องน้องเจมไม่ต้องไปดูในอินเทอร์เน็ตหรอว่าเขาบอกให้ทำยังไง
Nö. Ciao.
อืม
Tada, schon vorgeschlagen.
อืม
Sehe.
โอเค
Das war's schon.
เอ้า
Ja.
ไหนลอง test สิว่ามันได้ยินเสียงไหม เห็นไหมคะ มีลูกทันใช้นี่ ใช้งานได้ทุกอย่าง
Wo ist dann,
แต่ต้องใช้นะ ไม่งั้นไม่มาเองนะ นี่
wo ist dann Spotify? Ah, Mist.
มาม่าไม่ไม่ไม่ใส่ Spotify เพราะว่ามันเยอะเกินแล้วในมือถือมาม่ามาม่าเอาไว้ถ่ายคลิปอย่างเดียวมือถือเครื่องนั้นน่ะ
Achso.
มีคนถามมาว่าใช้กล้องอะไรนะคะ นี่นะคะ ใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวเลย หัว เว่ย
Ist egal, was ich drücke, oder?
พีสามสิบ Pro
Hm.
ใช่ เปิดอะไรก็ได้ ที่เจมฟังเสียงได้อะ test ได้อะ
Oh, Moment. Wieso ist nicht an?
อืม
Hallo, warum ist nicht an?
มันมันต้องชาร์จก่อนไหม
Nee, die sind verbunden.
อ่า
Hm.
So. Ja, ich unterdrücke auf jeden Fall. Okay. Die haben ein bisschen. Oh. Jetzt hat. Aber.
ดังดีไหมดูสิ
Ah, du musst. Ah, schau, das bin. Es merkt, wenn du wegmachst.
หืม
Guck, es stoppt, wenn du wegmachst.
อ๋อ
Es merkt, wenn du ranhältst.
ไหนมามามาลองอันเดียว
Du musst nur ranhalten, dann geht das.
ใส่ข้างเดียวไม่ได้เหรอ
Doch.
โอ้
Aber guck, es macht automatisch Wechsel. Wenn du wegmachst,
อ่ะฮะ
automatisch wieder laut.
อ๋อถ้าเราถอดออกจากหูเสียงมันก็จะตัดไปที่เครื่องโดยอัตโนมัติ
Mhm. Ja, man hört. Mhm.
อ่าแล้วเขาลดเสียงตรงไหนอะ
Hä?
เขาลด เสียง
Äh, Handy, Handy.
เอาต้องลดที่เครื่องเหรอ
Ja, ja.
สุดยอดขอบคุณครับอุ๊ยโอ้ยโอ้ยร่วงอะ
<laughs>
ร่วงไปไหนแล้วอะ
Hab ich.
อือ
Oh,
ตายแล้ว
fangen. <laughs>
น้องเจมันแตกไหมดูสิ
Hä?
ดีนะเนี่ยซื้อประกันไว้เนี่ยเขาบอกว่าจ่ายเพิ่มสิบยูโรซื้อประกันเนี่ย
Äh. So, und dann wieder rein. Hoppala.
โอ้ดีมันเป็น อัตโนมัติถ้าเกิดว่าเราใส่หูมันมันก็จะดัง
Und dann, und dann, mhm. มันจะดังแล้วก็ถ้าเอาออก
ถ้าเอาออกก็ไปดังที่โทรศัพท์
มัน ใช่เหมือนธรรมดาแบบนี้ครับ
โอ้ดีจังเลยอ่ะเอาแล้วแล้วเวลาชาร์จทำยังไง
ฮะเหมือนมือถือ
อันนี้เสียบเสียบตรงตรงนี้เหรอ
เนี่ยใช่
อ๋ออ๋อ
ใส่นี้ใช่เสียบ
อ้าวอุ้ยทำเออ
ไปเลย แล้วก็มาม่าก็เห็นแบตเตอรี่ถ้าเปิดดูนี้นะครับ
อือฮึ
เออสีเขียวสีเขียวว่ามันยังมีแบตเตอรี่อยู่
อ่ะ อ๋อ
ถ้ามันสีแดงมันว่าโอ้เดี๋ยวมันหมดแล้วต้องชาร์จก่อน
เห็นไหมถ้าเจมไม่ช่วยหมาม่านี่คงไม่ได้ฟังนั่นเนี่ย
อืม อืม
อืมแล้วก็จ่ายตังค์มาด้วยห้าสิบห้ายูโรจ่ายมาด้วยค่าเกิบรู้จักคำว่าเกิบไหม
ไม่
ไม่รู้จักคำว่าเกิบเหรอ
ไม่รู้จัก
เกิบแปลว่าเกือกรู้จักไหมเกือก
เกือบไม่รู้จัก
เกือกก็ไม่รู้จักเกิบก็ไม่รู้จักมาแต่ไสนี่
เกลือเกลือ Sandalen.
เกือกสันดานเหรอไม่ใช่
Was ist dann Sandalen?
สันดานสันดานก็คือเกิบ
Das ist doch dasselbe.
เกิบก็คือเกือก
Das ist เกลือเกลือเกลือ
<laughs> ไม่ใช่เกลือ เกือก รู้จักไหมเกือก
ไม่รู้จัก
เกือกนั้นภาษาใต้ก็เรียกว่าเกือก
อืม
เกือกก็คือรองเท้าไง
อืม
คนใต้
ฉันบอกว่าแล้วเกลือของเท้าตัวซันดาน
คนใต้อ่ะ คนใต้อ่ะ เขาเรียกว่าเกือก เข้าใจไหมแต่เจมบอกว่า เจมไม่มีเกือกกับเลยว่า เจมไม่มีรองเท้า
ไม่เข้าใจ
แต่ว่าเกิบนั้นเป็นภาษาอีสานถ้าเจมชอบกินลาบหมูลาบเป็ดลาบไก่เจมก็ควรจะรู้ว่าเกิบ
พูดไทยไม่เป็น
ฮู้บอเกิบ
ไม่เข้าใจ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ อ่ะ choose choose เอฟ
เยอะ
ซี หน่อย เจมมี เอฟ ซี ด้วยนะนี่
อืม
อืมแล้วเดี๋ยวเจมจะมาลดความอ้วนให้ เอฟ ซี ดูใช่ไหม
อืม next monat
เดือนหน้าจริงเหรอ
เอ่อหยุด
วิเจมพูดออกสื่อไม่ได้
หยุด
ถ้าเจมพูดออกสื่อแล้วเจมต้องทำให้ได้นะ
อ่า
<laughs> ทำได้ใช่ไหม
Ja. Das
เดือนหน้า เดือนหน้านี่เดือนอะไร next month เดือนอะไร
Februar.
เดือนหน้าเดือน Februar เหรอ
อืม
พรุ่งนี้ก็เดือนหน้า
Nee, เดือนกุมภา
เก่งมาก
Ja? Ja, oh.
อือ
Ja, ich weiß nurกุมภาund Singa.
Warum ทำไมรู้แค่สองเดือนนี้
Weil August immer Sommerferien.
อ่า โอเค
Immer wenn Jai besuchen oder so, immer Sommerferien.
อือหือ
Und Februar, ich weiß es nicht.
พูดภาษาอังกฤษสิคนจะได้เข้าใจด้วยภาษาเยอรมันคนไม่ค่อย
Mm.
เข้า
Okay, I only know two months in Thailand. February, I don't know why.กุมภา Und the Singa because
กุมภาพันธ์
because uh, August is uh, summer vacation in Germany, so the school are closed for six weeks. So that's basically where we're gonna travel, visit families in Thailand.
And grandma.
Basically, yeah, yeah, that's the only thing I know.
And when you like to go to Thailand again for the next time?
Uh, when Om when Omicron is not around and COVID <laughs> restrictions are not that bad right now.
And where when they are not gone?
I I'm free next month for like twenty-seven days, so I wanted to go, but it doesn't worth it.
You don't want to visit your grandmom?
No, it doesn't.
Why?
It doesn't worth it. It's uh, restrictions and quarantines, and after that, <laughs> it's just a waste of money and time.
Uh-huh. When you don't visit her, what you can do
Hmm?
that she happy?
I send money, send money.
<laughs>
People not not calling. People not happy. Ha- receiving money more happy.
โอ้ย ถึกใจแม่
Yeah, receiving money,
<laughs> Please.
send to send to P-boy, send to Yai, send to another cousin, uncle, every uncle, every aunt.
When when the people that watching you right now, they want to have money too, so you can send to them too.
They are not family. They are not family.
<laughs> But uh, not family, but someone you can help
Sure, if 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 it's reasonable and if it's in my thing,
when they need help. Yes, yes.
um, um, I'm happy. But I'm helping already too much.
You you are you are you are ใจดี person. You know what ใจดี
Yes.
ใจดี
Mm.
What is in
Kind-hearted.
Yeah, you see,
Mm.
Daddy, but you cannot give to everyone, but you can help in someone when you need help.
Yeah, so like if it's really necessary, sure,
Yeah, yeah.
um, like to help, but
I send this video to your
but right now I'm just helping my friends and family, and that's all enough. I'm not earning that much, not yet, not yet,
I will send this video to Yai, yeah?
not yet. อืมอืม
That what you say.
ส่งยายได้
Remember that you say you better send the money to Yai.
อืม ยายายายชอบตังค์
<laughs> ใครบ้างไม่ชอบตังค์มาม่าก็ชอบนี่มาม่าขออยู่นี่
อืมชอบชอบทุกคน
ค่าเกิบเอามาห้าสิบห้ายูโร
ทุกคนเอาตังค์
เนอะ
จะไม่มีตังค์เยอะทุกคนอยากเอาตังค์
โอเค โอ้ทุกคนไม่อยากเอาตังค์เจมส์
อืม
เขาแค่ล้อเล่นอะ <laughs> ล้อเล่นถ้าเกิดได้จริงๆเขาก็ดีใจอะไรอย่างนี้
อืม
เนาะ
อืม
โอเค นี่ก็เป็นวันเบาๆสองแม่ลูกวันนี้เราหยุดงานกันทั้งสองคน แล้วทำไมป๊าป๊าไม่อยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าเรามาทำเอกสารบางอย่างเนาะ
อืมประมาณนี้ครับเพราะข้างบนข้างบนหนาวนิดหน่อย
แล้ว ข้างบนหนาวใช่ เราอยู่ห้องใต้หลังคา ตรงนี้เราไม่เปิดฮีเตอร์เนาะ
ยาวเพราะเราไม่อยู่ข้างบน
เพราะว่ามัน ใช่ อันนี้เป็น
อืม
ที่ส่วนตัว
จะไว้ตรงนี้นะหมา
Danke schön ขอบคุณเจมมากๆ แล้วก็เจมมีคนติดตามเจมหลายคนเลยนะในช่องของมาม่าน่ะ
อืม อืม
So many people follow you. They waiting to see your video. When you have time to join us again?
Next month.
Next month.
Next month.
Also next month in two days.
อืม
What we we doing?
I don't know. Mama
We cooking น้ำพริก
Ja. Du kannst, du musst das nicht benutzen. Du kannst aufheben, weil du brauchst nur einen.
อือฮึ อ่า ja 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 อือโอเค
Du kannst mit deinem Handy aufnehmen. Lädst ja selten gleichzeitig auf.
อือฮึ
Deswegen kannst du aufheben, wenn du willst.
โอเค Danke schön ขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ
Ja, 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 ja.
<laughs> ไปแล้วนะเอาบ๊ายบายก่อนเลย
Hm? Bye bye.
โอ้ยไหนทำไมมองไม่เห็น
Hm?
โอเค Tschüss.